สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการบีบอัดไฟล์และแบ่งให้เป็นไฟล์ย่อยๆนะครับด้วยโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมประเภทบีบอัดไฟล์เช่น WinRAR และโปรแกรม 7zip นะครับ ซึ่งบางทีเรามีไฟล์ที่เป็นไฟล์ใหญ่ๆเราไม่สามารถที่จะแบ่งย่อยได้ตามวิธีการปกตินะครับเราก็จะต้องใช้โปรแกรมประเภทนี้ในการบีบอัดแล้วก็แบ่งเป็นไฟล์เล็กๆนะครับอย่างเช่นโปรแกรม Windows นะครับ โปรแกรม Windows เนี่ยส่วนมากแล้วโดยปกติเขาจะทำเป็นไฟล์ ISO มาไฟล์เดียวซึ่งเป็นไฟล์ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับตั้งแต่2กิกขึ้นไป เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำการอัพขึ้นเว็บไซต์หรือว่าจะทำการเคลื่อนย้ายนะครับ บางทีนะครับมันก็จะมีข้อจำกัดว่า ไฟล์ที่จะอัพขึ้นเว็บนั้นจะต้องมีขนาดไม่เกินกี่เมกกี่เมกถ้าใหญ่เกินไปไม่สามารถอัพขึ้นไปได้เราก็ต้องใช้โปรแกรมพวกนี้ในการแบ่งไฟล์ให้เป็นไฟล์เล็กๆแล้วอัพขึ้นไปนะครับแล้วแบ่งลิงก์เมื่อเราดาวน์โหลดลงมาแล้วเราค่อยมารวมไฟล์เป็นไฟล์เดียวเหมือนเดิมนะครับ ในที่นี้ อันดับแรกผมจะใช้โปรแกรม WinRAR นะครับในการบีบอัดไฟล์ Windows 7 ตัวนี้นะครับ Windows 7 ให้เป็นไฟล์เล็กๆนะครับแล้วก็บีบอัดด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับผมก็จะ คลิกขวานะครับถ้าหากว่ามีโปรแกรม WinRAR อยู่แล้วก็สามารถคลิกขวาแล้วก็เรียกใช้เมนูลัดในเมนูคลิกขวาได้เลย หลังจากนั้นนะครับมาที่เพิ่มเข้าเอกสารนะครับอันนี้เป็นโปรแกรม WinRAR นะครับ คลิกเพิ่มเข้าในเอกสาร เราจะเห็นว่าไฟล์ของเราตอนนี้ เอกสารของเราที่เป็นเอกสารใหม่ก็จะเป็นนามสกุล RAR นะครับซึ่งนามสกุลเดิมนั้นไฟล์เดิมเป็นไฟล์นามสกุล ISO อยู่ ขนาดของไฟล์นี้นะครับ ก็มีขนาดอยู่ที่ 2.78 กิกนะครับซึ่งมีขนาดค่อนข้างใหญ่ถ้าเราไปอัพขึ้นเว็บบางเว็บนั้นเขาจะจำกัดขนาดไฟล์แล้วก็ต้องแบ่งไฟล์ให้ได้ตามขนาดที่เขาต้องการนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้มาดูตรงเมนูตรงนี้ครับแยกไฟล์เป็นส่วนๆแล้วก็มาเลือกว่าเราจะเอาขนาดประมาณเท่าไหร่ ในที่นี้สมมติว่าผมจะเอาขนาดสัก600 เมกนะครับ600เมกะไบต์ เอาขนาด600นะครับซึ่งขนาดจริงมันก็คือ 2.78 กิกแต่ผมจะเอาแค่1ไฟล์ให้มีขนาดไม่เกิน600เมกนะครับ แล้วก็ที่เกิน600เมตรมันจะไปสร้างเป็นไฟล์ใหม่ หลังจากนั้นเมื่อเราตั้งค่าตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างอื่นก็ ไม่ต้องตั้งเพิ่มเติมนะครับเราจะเป็นไฟล์ตัวนี้มันจะสามารถเลือกรูปแบบไฟล์ได้ก็คือ RAR RAR 5 แล้วก็ zip นะครับตอนนี้ก็เป็น RAR เหมือนเดิม ตรง สืบค้นตรงนี้นะครับ จะเป็นที่บอกว่าเราจะเอาไปเก็บไฟล์ไว้ที่ไหนนะครับ เราคลิกเข้าไป ในที่นี้ไฟล์ที่บีบอัดเสร็จแล้ว ผมจะไปเก็บไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปแล้วก็ผมจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่เป็นโฟลเดอร์สำหรับเก็บไฟล์นะครับ ตั้งชื่อไฟล์ว่าโฟลเดอร์ว่า Windows 7 นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อเปิดโฟลเดอร์ แล้วก็คลิก save หลังจากนั้นก็มาคลิกที่โอเคนี้ได้เลยนะครับ โปรแกรมก็จะเริ่มทำงานนะครับ ในระหว่างนี้ ก็อาจจะใช้เวลาค่อนข้างนาน เราก็อาจจะไปทำอย่างอื่นรอไปก่อนนะครับ จนกว่าโปรแกรมจะดำเนินการตรงนี้เสร็จนะครับ ตอนนี้โปรแกรมทำงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูนะครับว่าผลงานจะเป็นอย่างไร โฟลเดอร์ที่ เราตั้งปลายทางให้บีบอัดเสร็จแล้วก็มาเก็บไว้ก็คือโฟลเดอร์นี้นะครับ ที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่ ชื่อว่าโฟลเดอร์ Windows 7 นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปดู เราจะเห็นว่าไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์นั้นนะครับ มีทั้งหมด 5 ไฟล์ด้วยกันนะครับ 5 ไฟล์นี้ ก็จะมีความจุ 4 ไฟล์แรกก็จะมีความจุเท่ากันนะครับ ส่วนไฟล์สุดท้าย ก็จะมีความจุเพียงนิดเดียวนะครับ แล้วก็แต่ละไฟล์นั้นก็จะเรียงลำดับ เป็น part 1 part 2 part 3 part 4 part 5 นะครับ เวลาเราจะนำไปอัพขึ้นเว็บนะครับ ในขึ้นเว็บไซต์นะครับ เราก็สามารถที่จะ นำ part พวกนี้นะครับ ไปอัพขึ้นทีละ part นะครับ part 1 part 2 part 3 part 4เรียงลำดับไปนะครับ ให้คนที่ต้องการสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ตั้งแต่ part 1ถึง part 5นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาเราจะใช้งานต้องทำอย่างไรนะครับ ผู้ที่จะใช้งานก็ต้องมีโปรแกรมประเภทบีบอัดไฟล์นะครับอย่างเช่นโปรแกรม WinRAR ตัวนี้นะครับ อยู่ในเครื่อง เมื่อดาวน์โหลดลงมาจาก อินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าเราเอาไฟล์นี้นะครับ ไปใส่ใน อุปกรณ์สำหรับเคลื่อนย้ายอย่างเช่นใส่ในแผ่นซีดีนะครับ แล้วก็เอาไปใส่เครื่องอื่น แล้วก็เอาไปรวมกันไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันแบบนี้นะครับ หลังจากนั้น ก่อนที่เราจะนำไปใช้ เราก็มา คลิกเลือกนะครับ ไฟล์ที่เป็น part 1นะครับ เสร็จแล้วก็มาคลิกที่ แยกไฟล์ นะครับ แยกไฟล์ เมื่อเราคลิกแยกไฟล์แล้ว มันก็กำหนดว่าจะให้เราเอาไฟล์ที่แยกเสร็จไปเก็บไว้ตรงไหน ในที่นี้ผมจะเอาเก็บไว้ที่เดิมก็คือในโฟลเดอร์ ที่มีชื่อว่า Windows 7 ตัวนี้นะครับ มันก็จะ มาอยู่ในโฟลเดอร์นี้เลย โดยที่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไร ผมก็จะมาคลิกโอเคได้เลย เมื่อคลิกโอเคเสร็จ โปรแกรมก็จะเริ่มทำงานนะครับ ตอนนี้เรารอให้โปรแกรมทำการแตกไฟล์ให้เราก่อน มาดูว่า ทั้ง 5 ไฟล์ที่เราแบบบีบอัดมานะครับ เมื่อแตกไฟล์แล้วมันจะเป็นแบบไหนนะครับ ครับตอนนี้โปรแกรมได้ทำการแตกไฟล์หรือ extract ไฟล์เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งการแตกไฟล์นั้นนะครับ เรามาเลือกเฉพาะไฟล์ที่เป็น part 1เท่านั้นนะครับ เมื่อตอนที่มันแตกมันก็จะดึง part 2 part 3 part 4 part 5ไปทำงานให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ไฟล์ที่เราแตกไฟล์เรียบร้อยแล้วจะอยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับ ลองเข้าไปดู เราก็จะเห็นว่าโฟลเดอร์นะครับ เป็นโฟลเดอร์ที่เราแตกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ที่มีนามสกุล ISO นะครับ เป็นไฟล์เดียวกันกับต้นฉบับ นี่ครับต้นฉบับจะเป็นตัวนี้ที่อยู่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ ส่วนไฟล์ที่เราทำการบีบอัดนะครับ แล้วก็แตกไฟล์ใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ ชื่อเดียวกันกับไฟล์ต้นฉบับเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาแตกไฟล์เรามาคลิกแตกเฉพาะ part 1อย่างเดียว มันจะดึง part 2 3 4 5 ไปรวมให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ สำหรับเครื่องของท่านใดที่ไม่มีเมนู ของ WinRAR อยู่ในเมนูคลิกขวานะครับ ไม่มีเมนูพวกนี้อยู่ ก็ให้ท่านเปิดโปรแกรม WinRAR ขึ้นมานะครับเพื่อจะทำงาน แล้วก็ คลิกเลือก ไปที่ไฟล์ที่เราต้องการจะทำการบีบอัดนะครับ ในที่นี้ไฟล์ผมเก็บไว้หน้าเดสก์ท็อป เพราะฉะนั้นเดสก์ท็อปมันก็จะอยู่ภายใต้ของ User แล้วก็อยู่ภายใต้ของ User ที่มีชื่อว่า CCS Win 10 ตัวนี้นะครับ แล้วก็อยู่ที่เดสก์ท็อปนะครับ ก็จะเจอไฟล์ ที่เราเก็บไว้ที่หน้าเดสก์ท็อป ตอนนี้ผมจะมองหาไฟล์ Windows ตัวนี้นะครับ เมื่อเจอไฟล์ Windows แล้ว เราก็จะทำการบีบอัด นะครับ ในกรณีที่ไม่มีในเมนูคลิกขวานะครับ เราเปิดไฟล์ขึ้นมา แล้วก็มาคลิกที่เพิ่มเข้านะครับ มันก็จะมีหน้าตาเหมือนกับตอนที่เราทำการคลิกที่เมนูคลิกขวานะครับ แล้วก็ปรับแต่งขนาดของไฟล์ตามที่ต้องการ แล้วก็เลือกปลายทางที่ต้องการจะไปเก็บไว้ว่าจะไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับ หลังจากนั้นก็คลิกโอเคได้เลยนะครับ เมื่อเราทำการ บีบอัดไฟล์แล้วถ้าว่าเราต้องการจะแตกไฟล์ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็แค่เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกไปที่ว่าโปรแกรมเราเก็บไว้ที่ไหน ในที่นี้ก็โปรแกรมที่ผมต้องการจะแตกไฟล์อยู่ที่ Windows 7 ตรงนี้นะครับ อันนี้ไฟล์ที่ผมบีบอัดไว้ จะมี part 1 part 2 part 3อยู่นะครับ ดึง ตรงกรอบตัวนี้ออกมาดู part 1 part 2 part 3 part 4 part 5แล้วก็มาคลิกเฉพาะ part 1นะครับแล้วก็มาคลิกคำว่าแยกไฟล์ แล้วก็เลือกปลายทางว่าเราจะเอาไปเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ไหนนะครับเมื่อเราเลือกโฟลเดอร์ได้แล้วว่าจะเก็บตรงไหนหรือถ้าเราไม่เลือกมันก็จะมาเก็บไว้ที่เดิมในโฟลเดอร์เดียวกันกับที่เป็นไฟล์ RAR อยู่แล้วก็กดที่โอเคได้เลยมันก็จะทำการแยกไฟล์ออกมาให้เรานะครับโดยเป็นไฟล์ที่เป็นนามสกุล ISO นะครับ สำหรับโปรแกรม WinRAR นี้นะครับจะเป็นโปรแกรมที่จะต้องซื้อ มาใช้งานนะครับหรือไม่ก็หาวิธีดาวน์โหลดมาใช้งาน จะไม่ใช่โปรแกรมฟรีนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็หาวิธีเอาเองนะครับว่าจะได้มาโดยวิธีไหน สำหรับท่านใดที่ต้องการจะใช้โปรแกรมที่เป็นโปรแกรมฟรีนะครับก็คือ freeware ไม่ต้องซื้อนะครับสามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้ฟรีๆผมแนะนำว่าให้ใช้โปรแกรม 7zip นะครับซึ่งผมจะแนะนำวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งไว้ในเครื่องนะครับแล้วก็ใช้งาน ซึ่งจะมีหน้าที่เหมือนกันกับโปรแกรม WinRAR นี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการแนะนำโปรแกรม 7zip นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมที่ทำงานคล้ายๆกับโปรแกรม WinRAR ก็คือ ใช้งานในการบีบอัดไฟล์แล้วก็ในการ extract ไฟล์ก็คือแตกไฟล์นะครับ ข้อดีของโปรแกรม 7zip นะครับก็คือเป็นโปรแกรมที่เป็น freeware นะครับคือให้เราดาวน์โหลดไปติดตั้งใช้งานได้ฟรีๆโดยไม่ต้องซื้อไม่ต้องเสียตังค์ เวอร์ชันที่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ก็จะมีเวอร์ชัน19วงเล็บผมบอกไว้ว่า 2019-2-21 อันนี้คือน่าจะเป็นปีที่ผลิตนะครับ วันเดือนปีที่ผลิต ถ้าหากว่าใครจะเอาเวอร์ชันสำหรับ Windows 32 บิตก็เอาตัวแรกนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้ Windows 64 บิตอยู่นะครับก็เอา ตัวที่ 2 นี้นะครับในกลุ่มของเวอร์ชัน19 ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเวอร์ชัน21 Alpha นะครับในวงเล็บก็จะบอกว่า 2021 03 09 อันนี้ก็น่าจะเป็นปีที่ผลิตออกมา ก็จะมีให้เลือกอยู่ 3 เวอร์ชันก็คือสำหรับ Windows 32 บิตก็เป็นตัวแรกสำหรับ Windows 64 บิตคือตัวที่ 2 แล้วก็ตัวที่ 3 นี้เป็น Windows 64 บิตเทคโนโลยี ARM 64 บิตนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ศึกษาในระบบของเทคโนโลยี ARM ตัวนี้นะครับ แต่แนะนำว่าถ้าหากว่าเรายังไม่ แน่ใจว่าตัวไหนนะครับ ก็เลือกตาม Windows ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น 64 บิต ถ้าเป็น 32 บิตก็ตัวนี้ หรือจะเอาในกลุ่มข้างบนนี้ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเอาตัว 64 บิตของเวอร์ชัน21 ตัวนี้นะครับ ก็คลิกดาวน์โหลดได้เลย เมื่อคลิกดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับมาอยู่ตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะคลิก เปิดเพื่อติดตั้งได้เลยมันก็จะบอกว่าเราจะต้องไปติดตั้งไปไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Program Files นะครับ แล้วก็คลิก install ได้เลย สำหรับลิงก์ในการดาวน์โหลดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิปให้นะครับเดี๋ยวท่านก็เข้ามาดาวน์โหลดตามนี้เลยมันบอกว่าติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็คลิกโค้ดได้ไปได้เลย หลังจากนั้นก็มาดูในเครื่องของเรานะครับว่ามันติดตั้งแล้วมันไปอยู่ที่ไหน คลิกเข้ามาดูใน นี่ครับโปรแกรม 7zip เดี๋ยวผมจะคลิกขวาแล้วก็เอาไปปักไว้ ที่ taskbar นะครับปักไว้ที่ taskbar คือตรงนี้นะครับเพื่อเวลาเปิดใช้งานจะได้ง่ายขึ้น เปิดโปรแกรมมาใช้งานนะครับก็จะมีหน้าตา ขั้นแรกเป็นแบบนี้ ต่อไปผมจะทำการบีบอัดไฟล์ Windows นะครับซึ่งเป็นไฟล์ที่มีขนาด2 กิกกว่า ก็ไปเลือกตามไฟล์ที่เราเก็บไว้นะครับในที่นี้ไฟล์ผมเก็บไว้ที่หน้าจอก็มาที่ ตรงคอมพิวเตอร์นี้นะครับรูปคอมพิวเตอร์แล้วก็มาได้ C แล้วก็มาที่ User แล้วก็มาเลือก User ที่เราเปิดใช้งานอยู่ก็คือ Windows ผมเป็นตัวนี้นะครับ Windows ของท่านเป็นตัวไหนก็ลองดูนะครับว่าท่านใช้ User ชื่อว่าอะไรเข้าไปใช้งานใน Windows นะครับ แล้วก็มาที่ Desktop นะครับ แล้วก็มองหาไฟล์ที่เราต้องการจะทำการบีบอัด ตัวนี้ครับเป็น Windows 7 ขนาดไฟล์ก็2 กิกกว่า เมื่อเรามาคลิกเลือกไฟล์ได้แล้วก็มาคลิกที่คำว่าเพิ่มเข้านะครับ มันก็จะมีรายละเอียดมาให้เราเลือก ว่าเราต้องการจะ ปรับแต่งเพิ่มเติมจากที่มันปรับแต่งให้ไว้อย่างไรบ้างนะครับอันนี้คือรูปแบบของไฟล์นะครับที่บีบเสร็จแล้วอันนี้ก็ตามที่มัน ใส่ไว้ให้ก็คือ 7z นะครับ เราอยากจะได้เป็นไฟล์นามสกุล zip ก็ได้นะครับก็จะเป็นตัวสุดท้ายนี้ ครับ หรือจะเอาเป็น 7z ก็ตามเดิมแบบนี้นะครับ หลังจากนั้น ก็ มาตรงที่แบ่งไฟล์ ตรงนี้ ผมจะแบ่งไฟล์เป็น เดี๋ยวนะครับ มันจะมีกำหนดให้เราแล้วถ้าหากว่าเราจะกำหนดเองจะได้ไหมผมจะกำหนดเป็น600 MB นะครับ คือให้มันมีขนาด600 เมกะไบต์ นะครับในการบีบอัดไฟล์แล้วก็แบ่งไฟล์ไม่เกินขนาดนี้ หลังจากนั้นก็ มาดูว่า เราจะเอาไปไว้เก็บไว้ที่ไหนนะครับก็มาคลิกตรงนี้นะครับ คลิกเลือกว่าเราจะไปเก็บไว้ที่ไหน ในที่นี้ผมจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปเพื่อเก็บไฟล์ที่เราบีบอัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้คำว่า Windows นะครับ Windows 7-2 นะครับโฟลเดอร์ชื่อว่า Windows 7-2 แล้วก็เปิด Windows เปิดไอ้โฟลเดอร์เข้าไป แล้วคลิก Open ไฟล์ที่มันบีบอัดเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์นี้ หลังจากนั้นก็คลิกตกลงได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าเราจะใส่รหัสผ่านก็ได้นะครับ ใส่รหัสตรงนี้เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นเปิดได้ถ้าไม่มีรหัสของเรานะครับ แต่ถ้าเราไม่ใส่ก็คลิกตกลงได้เลย มันก็จะทำงานให้เรานะครับ ระหว่างที่มันทำงานอยู่นั้นก็อาจจะใช้เวลา สักระยะหนึ่ง อันนี้ก็รอให้โปรแกรมทำการเสร็จแล้วก่อนนะครับ แล้วเรามาดูอีกทีหนึ่งว่า หลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วมันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร ครับตอนนี้โปรแกรมทำงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองไปดูนะครับในโฟลเดอร์ที่เรา ทำไว้คือตัวนี้ครับ Windows 7-2 ตัวนี้นะครับ ที่เราทำเสร็จไปเมื่อกี้เดี๋ยวไปคลิกเข้าไปดูในโฟลเดอร์ ก็จะเจอไฟล์แบบนี้นะครับ มันจะเป็น ไฟล์ที่เป็นนามสกุล 7z นะครับ แล้วก็ มี path เป็น 001 ถึง 005 นะครับ แล้วก็ตัวแรกนี้มันจะมองเห็นได้ด้วยโปรแกรม WinRAR นะครับ ก็คือถ้าหากว่าเรามีโปรแกรม WinRAR อยู่ในเครื่อง มันจะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนตัวอื่นๆนั้นก็จะเป็นสีขาว อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เวลาที่เราแตกไฟล์นะครับลองคลิกขวาดู เราจะเจอว่า มีโปรแกรมให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกแตกไฟล์ด้วยโปรแกรม WinRAR หรือว่าจะเลือกแตกไฟล์ด้วยโปรแกรม 7zip นะครับ ในเมนูคลิกขวาเราสามารถเลือกได้เลย ในที่นี้ผมจะลองแตกไฟล์นะครับ ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่เราบีบอัดแล้วนะครับ แล้วก็แบ่งไฟล์ไปเรียบร้อยแล้ว แตกไฟล์ด้วยโปรแกรม 7zip นะครับ ผมก็คลิกขวาแล้วก็มาเลือกตรง 7zip ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงแยกไฟล์ แยกไฟล์นะครับ คลิกเลือก มันจะขึ้นหน้านี้มานะครับ ขึ้นหน้านี้มาก็คือถ้าหากว่าเราจะเอาไปแตกไฟล์ไปไว้ที่อื่น แล้วก็มาคลิกปุ่มนี้เพื่อเลือกปลายทาง ถ้าเราไม่เลือกมันก็จะมาอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาคลิกตกลงได้เลย มันก็จะทำงานโดยการแตก zip ให้เรานะครับ ซึ่งใช้โปรแกรม 7zip ในการแตกไฟล์ ตอนนี้ก็รอให้มันแตกไฟล์เสร็จนะครับ จะใช้เวลาไม่นานมากเหมือนกับการ บีบอัด ครับแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองเข้าไปดูในโฟลเดอร์ที่แตกออกมา เราก็จะเห็นไฟล์ที่เป็นไฟล์ Windows นามสกุล ISO นะครับ เหมือนกับต้นฉบับตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ กำลังมองหาโปรแกรมประเภท บีบอัดไฟล์แล้วก็แตกไฟล์ซึ่งเป็นโปรแกรมฟรีนะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดโปรแกรม 7zip ตัวนี้มาใช้งานได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่แจกให้เราใช้งานฟรีๆไม่ต้องเสียเงิน แล้วก็ถ้าหากว่าใครต้องการที่จะ บีบอัดไฟล์ที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็แบ่งไฟล์เป็นไฟล์ย่อยๆนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ตามวิธีที่ผมแนะนำไว้ในคลิปนี้นะครับ เวลาที่เราแตกไฟล์แล้วก็มาคลิกเลือก เฉพาะ ไฟล์ที่เป็น part 001 นะครับ คือ part แรก part เดียว เมื่อเรา ให้มันแตกไฟล์แล้วมันก็จะเรียก part 002 003 04 005 ไปทำงานให้เราโดยอัตโนมัติแล้วเสร็จแล้วมันจะได้ไฟล์แบบนี้มาโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการโปรแกรมไปใช้งานก็ สามารถไปดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ที่ผมให้ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ